สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้ก็ เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ก็ได้มีโอกาส พาเก่งๆนะฮะเก่งๆการบิน มาปาจรวดนะฮะก็จะมีเสียงปุ้งปังปุ้งปังเล็กน้อยนะฮะเนื่องจาก มีเด็กมาจุดประทัดนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ อ่าวันนี้นะครับมีจรวดอยู่ ห้าลำด้วยกันเนาะ มาดูลำแรกเลยนะฮะ เอาหนึ่งสองสาม ไปแล้ว อันนี้ อันนี้เป็นของ น้องเขาทำเองนะฮะ มาดูดูของน้องเขาทำเองก่อน นะฮะอ้าวลำที่สอง หนึ่งสองสาม ขึ้นไปแล้วนะฮะ โอ้โห ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูลำของ พี่เอกเป็นคนพับนะฮะ เอาเก่ง เก่ง นี่นะฮะพี่เอกเป็นคนพับตัวนี้ อันนี้วางไว้ก่อน อ่าเอาตัวนี้ เออ ดูของที่น้องพับไปแล้วนะฮะมาดูของพี่เอกพับว่า แต่ก็จะให้น้องเข้าปาเหมือนเดิมนะฮะว่าจะเป็นยังไง อ้าวหนึ่งสองสาม ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว ยังยังยังไม่ต้องโป๊ะเช เอ๊ะโอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะฮะ มาดูลำต่อไปนะฮะ นี่นะฮะ อ่า ปรับตั้งค่าแล้วนะฮะ เมื่อกี้ก็ยัง ยังยังจมๆอยู่เล็กน้อยนะฮะอ่ะมาดูลำนี้สิ หนึ่งสองสาม ขึ้นไปแล้ว เอ้าตัวนี้เป็นอย่างนี้ไปซะงั้น โอ้โห โอ้ย โอ้เด็กจุดประทัดนะฮะขออภัยด้วย อ่ะ ลำสุดท้าย ขนาด เอ สี่ นะฮะ
ขาย
สุดแรงเลยนะฮะ เก่งๆนะฮะ ลำสุดท้ายแล้วนะที่เราเข้ามาวันนี้ หนึ่งสองสาม ไปแล้ว เป็นไงลอยไหม ไม่ลอยเลยโอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ เอามาให้ชมประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ